พูดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกนะคะ ดิฉันนายกสมาคมนะคะอธิพิษกิจพรจีราภักษ์นะคะ ขอบคุณสำหรับบริษัท AA Green Cell นะคะ วันนี้บริษัท AA Green Cell นะคะ เรานะคะทั้ง 3 คนนะคะ ท่านดรหมายันนะคะ แล้วก็ท่านผู้ช่วยแคทนะคะ เราได้เข้ามาเยี่ยมบริษัท AA Green Cell จำกัดนะคะ ประจำประเทศไทย ซึ่งมีเครือข่ายอยู่หลายประเทศเป็นจำนวนมากนะคะท่านแคทคะ
ค่ะ
สำคัญที่สุด product ที่นายกมีความประทับใจอย่างแรกนะคะ ย้ำว่าประทับใจอย่างแรกคือ ตัวที่ทำให้เซลล์มีความยืดยาว มีความเป็นอายุยาวออกไป เหมือนกับว่าตอนนี้ ตัวที่เรากำลังจะดื่มกัน3คนนะคะกำลังจะดื่มนะคะ สมมติว่าเซลล์เรากำลังเหี่ยวใกล้จะตายแล้วนะคะ เอาพูดตรงๆ ตัวนี้เมื่อดื่มเข้าไปแล้ว เซลล์ของเรามันจะถูกปลุกขึ้นมา คืนสู่วิญญาณของความเป็นชีวิตใหม่ นั่นหมายความว่าทำให้เซลล์มีความเป็นความยืดหยุ่นที่มีความอายุมากขึ้น สมมติว่าตอนนี้ท่านจะตายแล้ว80 ชีวิตนี้อาจจะยืดได้ถึงประมาณ100ถึงไม่เกิน125 ปี อันนี้คือการ PR ของบริษัท AA Green Cell นะคะจำกัดประจำประเทศไทย ท่านแคทคะ ตัวที่เรา3คนมีความประทับใจมากที่สุดเนี่ย ท่านลองอธิบายเชิงลึกสิคะว่า เราเข้ามาเยี่ยมแล้วตัวนี้เราได้อะไรบ้างเชิญค่ะ
ค่ะ product ตัวนี้นะคะเรียกว่าเทโลเมียร์นะคะ เป็น product ที่ยืดตัวความยาวของโครโมโซมนะคะ ยืดฟังดีๆนะคะ ยืดโครโมโซมนะคะ โครโมโซมในร่างกายเซลล์ของเราเนี่ยประกอบไปด้วยโครโมโซมนะคะ เวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยโครโมโซมมันก็จะสั้นลงสั้นลงนะคะ เราทานอันนี้เข้าไปนะคะ ทานเข้าไปนะคะทุกคนนะคะ อยากจะ แก่ให้มันน้อยลงใช่ไหมคะ อยากให้อายุยาวขึ้นทานเทโลเมียร์ค่ะ จะทำให้เซลล์เรายาวขึ้นนะคะ หน้าตาเราก็จะเด็กลงด้วยนะคะ สวยขึ้นสาวขึ้นนะคะ เราก็จะไม่มีวันแก่กันเลยนะคะ งานนี้อ่ะเรามาทาน drink นะคะเชียร์เทโลเมียร์
Yes
เทโลเมียร์
ค่ะ
เราจะสาว เราจะไม่แก่
เราจะไม่ยอมเหี่ยวนะคะ
เราจะไม่แก่
เราจะไม่ยอมเหี่ยว เพราะฉะนั้นขอบคุณนะคะ
อย่างน้อย 125 ปีนะ
ท่านดรหมาคะ
3A
Product AA Green Cell นะคะ
พูดภาษาจีนหน่อย
ขออนุญาตท่าน
3A。
PR เป็นภาษาจีนให้กับประชาชนชาวจีนเราได้เข้าใจว่าสินค้าตัวนี้มีความน่าสนใจแค่ไหนอย่างไรคะท่านเชิญค่ะ
OK，这个3A 公司呢，是现在我们觉得是最先进的，它的产品都是最先进的，甚至我的感觉像黑科技一样。所以它是本着给我们的人体基本的细胞来进行康复和清洗，让我们能够健康长寿、美丽永远。谢谢。
谢谢
ที่สำคัญที่สำคัญมีงานวิจัยมี
เช็คค่ะ
FDA ด้วยนะคะทุกคน
งานวิจัยประเทศไหนรองรับคะท่านคะขออนุญาตค่ะ
ที่อเมริกาค่ะ
อเมริการองรับงานวิจัยสำหรับ Product นี้นะคะ
ใช่ใช่
ขอโทษนะคะผู้ประกอบการในประเทศไทยหากมีประชาชนชาวไทยสนใจกล่องเท่าไหร่คะต้องขออนุญาตก่อนค่ะกล่องเท่าไหร่คะ
ราคาเท่าไหร่จ๊ะ?